นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ หนึ่งดอก สองดอก คิดว่าหลายดอกอยู่นะ นั่น สามดอก สี่ดอก อันนั้นจะแม่นบ่บุ นี่คือเห็ด อุ้ย หลังแตก ดอกซ้ำไม่เอานะคะ อันนี้เฒ่าแล้ว มันสิคือเห็ดละโงกบ้านเฮา เอาไปละแตก เบิ่งเด้อ สิตัดให้เบิ่ง คันบ่มีหนอนก็เอาได้ค่ะ เพราะว่าบางอันน่ะ จอขึ้นมาเลยแต่ขา อันนี้ไม่เป็นไร คันเฮาเห็นจอเฮาก็ผ่าเบิ่งเลย เฮาก็บ่ได้เอากลับเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าถอนถิ่มนี่ โอ้ มึงนี่ ฮอยเขาเจ้าเตะไว้ เป็นได เขาเจ้าคือได้เตะ เนี่ย เตะเขาหักเล่นหมด มาญาดหนอนญาดทากกินเอา โอ้ นี่จ้ะ สวยๆ เลยค่ะ รุ่นนี้แบบ ยำกรุบๆ เลยจ้ะ เห็ดตัวนี้สิเซียนใหญ่เด้อพี่น้อง ท้องอืดหลายกว่าเห็ดเผิ้ง เพราะว่าไอ้หลักมันมักก็เลยหาเก็บให้นาง บุยบุย เฒ่าตายหมดละบาด เห็ดขาลาย เดี๋ยวพี่น้องสิไปให้เบิ่ง จักเป็นหยัง มือข้างใส่ถุงบ้อน นี่ ค่อยก็ได้ คันจั่งซี้ปาดออกหลายแน่ค่ะ เพราะว่านั่น โอ้ย คุณรวยบึ๊บไปหนึ่ง โอ้ตาย ขอโทษค่ะ ขอโทษขออภัย ไอ้พวกมีหนอนเอาได้ รอยคนเก็บแม่ก็ไม่หวั่นนะคะ นะคะ แม่นบ่พี่น้อง เฮาตาขั้นเทพสยางแน่ แน่ เดี๋ยวไป โอ้ย เดี๋ยวเอาไปตัดขาใส่กัน เออ ค่อยขานจักบาทกัน เกาลัก ดอกเกาลัก เอาละลูก
อันนี้บ่แม่นอันเห็ดมึงปะเนี่ย
แม่น มันเฒ่าแล้ว โอ้ย เกาลักข่อยเหี่ย มันเฒ่าจนมันบานล่ะ ขาลายนั่นน่ะ
ว่าเป็นใบไม้
สีแบบนี้นางก็บ่เห็นอีหลีแล้ว ทางนี้นั่น อู้ลู่อีหลีอยู่นั่นน่ะ แต่จะตั้งเห็ด เอาดอกนั่นก็นั่น อย่าลูก เก็บให้ไอ้ป่าน เพราะไอ้ป่านไม่ได้กินซื้อของก็มาตั้งเมืองไทยแหม เออ วนมาตั้งดอกเห็ดกันจนได้เด้
โอ้ แน่นอน
เบิ่งพี่น้อง วนเอาตามาตั้งสองรอบสาม โอ้ย เน่าบ่ได้ซ้ำ บวบน้ำ เบิ่ง อย่ามาตอมหัวข่อย ข่อยบ่ทันเน่า
มอลลี่
ที่เฮาได้เป็นจุ่มเป็นจุ่มนั่นน่ะ
เออ ตันอยู่เด้
นี่แม่งนี่ อยู่นะแม่
แม่นบ่
บ่ นี่แม่ ตัวเตมันนี่แม่ โอ้ พะนะพี่น้อง เตดอกเห็ด <laughs> ดอกเห็ด ดอกมันใหญ่ เตเห็ดบ่แม่น ค่อยนั่งต่อ <laughs> พอดีเลย มันบ่พอดี มันต่อหน่อย <laughs> พี่น้อง
โอ้ย อันนี้อยู่
เออ ตัดๆ เลย ตาเขาละ ตาคอยอยู่นี่ละ พี่น้องเอ้ย โอ๊ย โอ้ย มันเน่า โอ้ย มันนอนเจาะ อุตุคือคนเก็บเลย
แข็ง โอ้ย
โอ้ย แข็งซะมาขา เออ ได้อยู่ บ่แม่นหนอน โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ใต้ต้นสน เออ เออ ใบสนแทงมานี่ เจ็บเธอได้ใบสนแทงหั่น ใบสนแทงว่าซั่น โอ้ ตาย ลูกข่อยหัวสักหัวเสียบ ได้ มันอวบๆ น้ำแน่ เลยตัดออกหลายค่ะ ย่างอ้อมยืนเซาฮาบๆ อยู่ เออ เอา เอิ้นหมาติ บ่แม่นเอิ้นข่อยติ ตัดไปก่อนข่อยโลด คันสิจ่งแบบนี้ไว้ข่อย นี่ ดอกจ่งไหม ตาสะออน ฮู้ฮู้ย อยากอมน้ำแน่ค่ะ ฝั่งพุ้นเห็นแต่ขี้ดินแตกเหิบ มันใส่ไหม เดี๋ยวไปจกเบิ่งทางนั้นก่อน โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ โอ้ย เข้าไปบ่โตบ่ได้ละกล้องข่อย เดี๋ยว ค่อยลองจกก่อนนะ เอา ค่อยหมอบก่อน สนนะคะ สน โอ้ย สองดอก โอ้ย เอา สองอัน สองนางงาม ที่เพิ่งทางบนก็เป็นดินตุ่นๆ มานึง ตุ่นๆ ค่ะ โอ้ย ขาพุ้ย โอ้ย น้อง ขาอยากอมน้ำแต่ไม่มีหนอน นี่หมุนอ๋อ อ๋อ อมน้ำ หลังแตก อันนี้อยากบานแล้ว โอ้ย อันนี้บานแล้วค่ะ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สิแม่นบ่บุพะนะ อึบ โอ้ ตา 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 โอ้ย แม่นอีหลี แม่นอีหลี สี่ดอก ห้าดอก ดอกนี้ไปหาหมู่เราก่อน เก็บสิจ๊ะ รออะไร มันเป็นลักษณะนี้ก็สิปาดออกหลายแน่เนาะค่ะเนาะ จั่งเขาขึ้นรา เพราะว่าหว่างหั้นฝนตกคัก อมน้ำหลาย แบบนี้สวยๆ พะนะ แข้วหว่า แข้วโหว่ แข้วโกน ไอ้หลักอันพาพอลลี่ย่างผ่านนี่นะ ย่างกลับมาทางเก่า ยังมาได้หม่องเก่าอยู่ แกงหนึ่งพอดี จุ่มนี่ ปวนนา เสียงบักฟินกับแม่กลับมาแล้ว นางถืกกลิ่นข่อย นางแล่นมิตี้มิตี้มา ได้ยินแต่เสียงแม่เอิ้น มอร์ฟิน ไอ้ เสร็จละ มอร์ฟิน เดี๋ยวเฮาสิเอาไปตัดใส่ดอกนั่นเนาะ อ้อมต้นนี้นี่แหละ ว่าหั้นก็เห็นอยู่หั้นสองดอก อยู่นี่ เก็บเห็ดหอมเก่าอัน บักอัน อีมอลลี่กับแม่มัน
อ๋อ มันดูมัน
<laughs>
เป็นใบไม้เลยเนาะ
ย่างงอกๆ เข้ามา บอกอย่าเยินแบบนั้น มันจะเหยียบเห็ด <laughs> เดินแบบนั้นมันก็เหยียบสิคะ
ความคิดคือว่า
พี่น้อง ออกจากป่าแล้วค่ะ สิย้ายป่าแล้วไปดูป่าอื่น แต่ย่างมาซ้ำนี่ขี้เก้าแม่นกับลูกกะได้แกงบักใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดกอค่ะเนาะ เห็ดกอ ปุ่นดอกเห็ดกอค่อย ไปพี่น้องย้ายป่าจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ